มาค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาแซ่บๆเด้อหลังจากกินแกงเออ หลังจากออกป่าเห็ดหิวแล้วตอนนี้นะคะ
ลองชิมอันนี้
ต้อนรับกันแบบไทยๆ
ไม่ใช่ไอ้นะมันมันเปลืองพื้นที่ไปแม่
อันนี้แกงอะไรพี่แกงไก่เหรอ
เออต้มไก่
พี่น้องคะวันนี้เข้าบ้าน ยายน้องย่าน้องนายมา
ย่าหน่อย
ลมบรรยากาศย่าน้อยย่าน้อยย่าใหญ่พาลุยป่าย่าใหญ่พาลุยป่านะคะย่าน้อยบ้านย่าน้อย
You need something more?
อร่อย
Tell us.
เออ
No, I can eat.
กินได้อือหือ
แซ่บไป เนี่ยตับนี่อร่อย
นี่
หนูว่ามันกินเมื่อคืนหนูกินเล่นอยู่
อร่อยอร่อย
แต่ว่าหนูหั่นใหญ่ไปหน่อยนึง
ตำหัว
อืม
อืมกรอบๆเนาะ
ตำฟักแมวครั้งแรกฝีมือย่าน้องนาย
หนูตำน้ำมาตั้งแต่บ้าน
อืม
น้ำมันเอามาตั้งแต่บ้านเราจะจะมาคนเรา
อืมกรอบอยู่นะ
อืมกรอบอร่อย
ถ้าเขาไม่เปิดบ้านให้เราเราจะคนอยู่ในป่า
โอ้ว่าเสียกุญแจไว้ให้อยู่จักดอก
อื ม
ให้ยายจ๋าหน่อย อร่อย
อืม
ของ
มันย่านเห็นว่าดิซีมันย่าน
ของยโสธรนะ
ยังไง ย่าถามอยู่
อืมอันนี้ตำมาเองเหรอ
ของยโสธรของเอ่อสั่ง
อืม
สั่งอันอันแรกพอคนเร็ว
อ่า นะอ่า
น้อง
พอแล้วเหลือเฟือ
เก็บมีเพื่อนลวกเห็ดพึ่ง
อันนี้ไข่เจียวเนี่ย
มา
เดี๋ยวมีไข่ไข่ด้วยนะอยู่ข้างในเนี่ย
ไป มาเจ้านายเจ้านายกินข้าวมาเร็ว
แซ่บ
เอาเด้อลุยแล้วเด้อบ่เกรงใจเด้อ
ใส่อีกเด้อป่าน่ะป่ายังอีกตัวหนึ่ง
แล้ว
อืม
อันข้าวเจ้าก็มีนะ
อืม
กิน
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 ดูแลแขกก่อน
อือหือ
อ่า
อะ
ป้าป้าวินเยอะเลยโควนเลยอืมชมบรรยากาศกินข้าว
ไม่เอายังไม่
ใจจานแม่
เข้าร่วมพานะคะ อื
ผมมีอยู่
มมันเจ้าของบ้าน
พอมันนั่งแก้ว
ต้อนรับ
แต่มาหูลุง
อาหารกัน สองพี่น้อง
มาเลยสิมา
มันทางทาน
แซ่บบ่
ไอ้ดีบ่มา
วาง
ใส่
ว้าย
แซ่บหลายแซ่บ
ดี
บ่ผู้ใดเปิดผู้ใดเปิด
หลาย
เนาะ
ประผู้ใดเปิดประตูมันก็ยังตาลา
แซ่บจ้า
มันสลอสแลไอ้ที่น่ะ แล้วมันเฮา
โน้ยมีปลาร้าให้ตุ้ยทำที่น้องเอ้ย
แซ่บคัก
ตามหาหลานหลานแถวนี้หลานฝรั่งเขาโตหมดแล้วไงเป็นสาวหมดแล้วกอดไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ไม่เหมือนเดิม
กอด
เย่
กอดคอก็ดีห่วงเหรอ
อื
อืมแต่มานอนพอมันก็ได้อยู่มันมันบ่ยอมนอนผู้เดียวห้อง
ม
มันเข้าไปนอนกลางก็มันหนูหนูก็รีบโตเนาะตำลูกเนาะ
บ่ บ่พี่จะลง
พอเขาหูเขาบ่ให้มานอนเลยปิดเลย อืม
ฝรั่งบอกว่าทำเห็ดเดี๋ยวจะทำให้เธอกิน เธอกินก่อนกินแล้วซิมก่อนแล้วแซ่บปะ
หัวซะปะคุณ
อันเนี้ยคือโอลิโอลินจินะ
อืม อันนี้เห็ดสนด้วย
อืม
เออสนด้วยโอรินจิด้วยผสมกันเนี่ย
อืม
ว่าสิไปซื้อแนวมาติดไว้นะ
อืม
ผมก็ว่ามันคืออหย่างหน้าบ้านก็มี
ว่ามันได้มันแนวติดอันนี้เป็นพลาสติกไงพอดี
อ๋อ
กันไว้ว่ามันเสียมากมากบั่มมันเสียงา
อืม
ประตูก็เลยเอาไปตั้งแต่ให้ก่อนว่าสิไปซื้อสีอื่นมาใส่
แวะมากินข้าวพี่น้องคะ
รถนายดีไปไหนล่ะ
หึ
รถนายดี
เข้าศูนย์
เขาสูงละ
อืม
เออ คนอื่นขี่พัง
อืม
แมน
เดี๋ยวเขาสูงแล้วผมมาสืบต่อขอแค่แบบกับซี
ด้วย มึงบ่ต้องมาซื้อมึงมายืมไปเลย กูบอกให้มึงห้ามซื้อ
บอ
รถน่ะเอดีมันบ่เป็นจังซี่แล้ว
ไปดีบริใส่
มันขี่บ่ได้แล้ว
มายืมไปเลย.